สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอเอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You คลิป Random ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะจ๊ะ หากคุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ หัวข้อในวันนี้แม่หมอจะทำ Random หัวข้อเรื่อง เขาอยากให้คุณรอเขาไหม ไพ่ฝั่งคุณแม่หมอใช้ไพ่ Decental Tarot 10 ใบ Romance Angel Oracle 5 ใบ ไพ่ฝั่งเขานะแม่หมอใช้ไพ่ Golden Art Nouveau 10 ใบ The Romance Angel Oracle 5 ใบ อ่ะ เราไปดูกันนะว่าไพ่ทั้งหมดและเรื่องราวทั้งหมดมีอะไรบ้างค่ะ Random for You เขาอยากให้คุณรอเขาไหม ไพ่สองฝั่งนะ ฝั่งของคุณและฝั่งของเขา แม่หมอสับไพ่เนี่ยนะก็ประหลาดใจนะ ไพ่มีตั้ง 78 ใบอะแต่ละสำรับ สลับกลับไพ่สับเรียบร้อยเลย ไพ่ฝั่งคุณและเขาได้ไพ่เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันด้วย เป็นไพ่ใบแรกของสำรับของใครของมันเนี่ย สี่ไม้เท้า พลังงานคนคนนี้กับคุณน่ะ มีความมั่นคง ซื่อตรง ซื่อสัตย์ในหัวใจมากๆเลยนะ ไม่ว่าเรื่องราวต่อไปจากเนี้ยคำทำนายที่แม่หมอจะพูดต่อไปเป็นอย่างไร สิ่งเนี้ยคือจุดเริ่มต้นและบทสรุป หัวใจที่มั่นคงอย่างมากที่มีต่อกัน ตามหน้าไพ่เนี่ย คุณน่ะกับเขาเป็นพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกัน The Chariot เขาอาจเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในต่างแดนก็เป็นไปได้ มีความห่างไกลเป็นตัวแปรที่สำคัญและเป็นเหตุผลหลัก ใน topic ในวันนี้ นะคุณลังเลใจอ่ะ คุณไม่รู้อ่ะว่าคุณควรจะรอเขาดีหรือไม่ดีเขายังอยากให้คุณรอหรือไม่ Seven of Swords 7 ดาบเกิดขึ้นในฝั่งของคุณ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่โจร เล่ห์เหลี่ยม คือคุณน่ะ หลายๆครั้งเนี่ยการรอคอยนานๆน่ะ ความหมายของไพ่ใบนี้ กรณีแรก คุณก็แหมไม่อยากจะรอแล้วคุยกับคนอื่นเลยคุยประชดเลยคุยฆ่าเวลาไปเลยอย่างเงี้ยไม่อยากจะแบบรู้สึกว่าต้องรอคอยเขาเพียงผู้เดียวอะนะแต่พลังงานน่ะอย่างที่บอก ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครอะสุดท้ายก็ไม่ใช่ไม่ได้มีแรงดึงดูดในหัวใจมากพอเท่าเขาหรอกคุยไปก็เท่านั้นแหละคุยไปคุยมาเดี๋ยวเบื่อเองรำคาญเองไม่คุยแล้วเป็นอย่างนั้น อีกความหมายของไพ่ใบเนี้ย ไพ่โจรเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมหมายความว่าคุณคิดว่า จะเอายังไงกับคุณกันแน่เนาะคุณรอด้วยความมั่นคงเนี่ยแต่คุณไม่มั่นใจในตัวเขาอะ ว่าจะทำให้คุณน่ะอยู่ในจุดที่รอเก้อหรือเปล่าคุณก็มีการคิดแง่ลบนะคิดร้ายๆกับเขานะจ๊ะ พลังงานของเขาเนี่ย กับคุณนะ เป็นคนทางไกลจริงๆมีพลังงานของอายุที่แตกต่างด้วยเขาอาจเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณมากๆหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มีตำหนิมาแล้วอ่ะเขามีความเย็นมีความสงบ เป็นคนที่รอด้วยความใจเย็นจนคุณไม่มั่นใจเลยว่าเย็นไปหรือเปล่ายังไงดีร้อนบ้างก็ได้รีบมาหาฉันบ้างก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะพลังงานของเขาเนี่ยที่ส่งตรงถึงคุณน่ะเป็นแบบนี้ หกไม้เท้า ตัวคุณเองอะรอเขาเนี่ย สภาวะจิตใจคุณน่ะ ก็ไม่ได้หดหู่หรือว่าสิ้นหวังขนาดนั้นน่ะคุณยังมีความหวังนะคุณยังรู้สึกว่า วันข้างหน้าต้องดีกว่าวันนี้การรอคอยเนี้ยไม่สูญเปล่าหรอกนะไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานแบบปล่อยไปอ่ะ ฉันจะปล่อยทุกอย่างไปให้มันเป็นไปตามวันเวลาที่มันจะเป็นฉันจะรอให้เขากับฉันฉีดวัคซีนครบกันก่อนแล้วก็ประเทศเปิดซะก่อนอ๋ออีกกี่เดือนล่ะนี่รอกันมากี่ปีแล้วล่ะอารมณ์แบบนั้นน่ะอารมณ์แบบ ไม่เร่งรัดสถานการณ์เพราะเร่งรัดไปก็รู้ว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนมีเหตุผลน่ะที่มันมากมายเหนือกว่าที่คุณจะแสดงสภาวะอารมณ์อย่างไม่มีเหตุผลได้ คุณก็ได้แต่ทำใจปล่อยวางแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะคุณรอเขาด้วยสภาวะอารมณ์แบบนี้ The Devil ซาตาน หลายครั้งเนี่ยในความห่างไกลอ่ะ คุณก็แค่คิดมากนะ กลัวว่าเขาจะแบบมีคนอื่นหรือเปล่าอยู่ทางนู้นเหงากายเหงาใจกลัวเขาจะแอบวอกแวกมีความคิดอย่างเงี้ยกับเขาอ่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะคุณก็มั่นใจในตัวเองนะว่าคุณยังตราตรึงคุณยังเป็นความรักที่ลึกซึ้งทั้งกายทั้งใจกับเขาได้อยู่ ความห่างไกลไม่มีผลใดนะที่จะทำให้เขากับคุณน่ะ หลุดจากพันธนาการเนี่ยหลุดจากโซ่เชือกที่มันคล้องผูกตรึงกันอยู่ได้ มีพลังงานของความผูกพัน พลังงานแห่งความเสน่หาลุ่มหลงต่อกันอย่างมาก ในการรอคอยเนี่ย เมื่อวันเวลายาวนานผ่านไปเนี่ย Temperance การเปลี่ยนแปลง เนี่ยเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ของหัวใจคุณและเขาเลยนะ ความห่างไกล การแยกจาก การไม่ได้พบเจอกัน ดั่งใจที่คาดหวังคาดหมายเนี่ย สิ่งเนี้ย จะนำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน หมายความว่า หากคุณผ่านบททดสอบของความห่างไกลและการเปลี่ยนแปลงในความห่างเหินในความสัมพันธ์เรื่องระยะทางนี้ไปไม่ได้ ความสัมพันธ์คุณมีโอกาสอย่างมากนะ ที่จะเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่คาดหวังไม่รอและแบบเนี้ยนะห่อเหี่ยวจิตใจ ก็ได้ก็อีกความหมายหนึ่งการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้เห็นหัวใจแล้วแหละว่าคุณกับเขารักกันมากแค่ไหน ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะทำให้คุณรักเขาน้อยลงไปได้ ความห่างไกลและการรอคอยยาวนานเท่าไหร่ ยิ่งมีแต่จะทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ คิดถึงคะนึงหา รอวันพบเจอมีคุณค่าเห็นคุณค่าต่อกันในวันที่ห่างเหินห่างไกล ความสัมพันธ์เดิมๆมันยิ่งเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะ วันที่จะได้เจอกันน่ะในภายภาคหน้าเนี่ย คุณทั้งสองคนอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีที่สุด ให้มันชัดเจนขึ้น ให้มันมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ไพ่ใบนี้ราชาเหรียญ การเปลี่ยนแปลงที่แม่หมอพูดถึงอ่ะสองกรณีอ่ะ สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงที่ดีในทางบวกต่างหากจะเกิดขึ้น เพราะไม่ว่าเขาจะเงียบหาย คุณจะเหงาใจทุกข์ใจรอคอยมากมายเพียงใดอ่ะ คุณก็ยังเห็นคุณค่าเขามากมายอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครอ่ะจะมาแทนที่เขาในหัวใจคุณได้ และคุณก็ไม่อนุญาตให้ใครนะ เข้ามาแทนที่เขาในหัวใจของคุณได้เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าของกัน รักกัน และยิ่งเห็นคุณค่าของกันและกันในความห่างไกลเข้าไปใหญ่เลย ว่าความสัมพันธ์ระยะไกลเนี่ยมันเปราะบาง ฉะนั้นยิ่งจะต้องแสดงแต่ความรู้สึกที่ดีอ่ะ เห็นคุณค่าของกันและกัน มีความหวังที่จะรอคอยกันนะ ด้วยความรู้สึกและพลังงานที่ดี คุณคิดอย่างนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคู่คุณน่ะ เนี่ยเห็นไหม โลกอ่ะ ไกลแค่ไหนอ่ะ ก็อยู่ในมือคุณได้ มันใกล้แค่เอื้อม เรื่องระยะทางไม่ได้มีผลต่อหัวใจคุณสองคนเลย เกิดมาคู่กันแล้วเนี่ย สองไม้เท้า เป็นคู่กันยังไงก็ได้ครองคู่เคียงข้าง คุณมั่นใจแบบนี้เสมอ คุณเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวคุณเองมากๆ 9เหรียญ คุณน่ะ เหงานะ เหงามากเลย คิดถึงเขาสุดๆเลย 9เหรียญเนี่ยมันคือไพ่พ่อไม้แม่ไม้ พลังงานก็เหมือนกับว่า คนที่ห่างร้างไกลคู่อ่ะ เคยอยู่เป็นคู่แล้วก็อยู่โดดเดี่ยวแบบเนี้ย คุณเหงา คุณคิดถึงเขาจับหัวใจ อะไรที่เขาเคยพูดคุณไม่เคยลืมนะ สิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังคุณจดจำได้ทุกคำพูด หรือสถานที่ไหนที่เคยไปด้วยกับเขาอ่ะ โอ้ยถ้าผ่านนะ สถานที่นั้นขึ้นมา ยังมีเงาเขาภาพเขาอยู่ทุกที่เลย น้ำตาซึมออกมาเลยทีเดียวนะ เป็นพลังงานของ ความโดดเดี่ยวอ่ะ อ้างว้างเหงาเดียวดาย 5เหรียญ สภาวะติดขัด เนี่ยคุณท้อนะ คุณมีความหวัง 50-50 แล้วอะยิ่งนานวันไปอะถึงแม้ว่า ยังไม่หมดสิ้นความหวัง แต่ว่ามันก็ท้อเหลือเกิน บางวันคุณก็นอนร้องไห้เนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย จากที่ 100% นะ จากกันแรกๆ ตอนนี้ปีหนึ่ง 2 ปีเข้าไปแล้ว ความรู้สึกเนี่ยชักไม่มั่นใจแล้ว จะมาไม่ว่า เอ๊ะ ยังไง หรือว่ามาไม่ได้ เพราะว่าประเทศยังไม่เปิด กลัวโควิด หรือว่าไม่อยากมา เริ่มมีสภาวะติดขัดเนี่ย คิดวนในหัวสับสนลังเลใจเกิดขึ้นมาแล้ว ฝั่งของเขานะจ๊ะ การห่างไกลเนี้ย คุณเจ็บใช่ไหม เขาเจ็บกว่า ไพ่ความเจ็บปวดที่สุดเกิดขึ้นในฝั่งเขา10ดาบ เขาคิดถึงคุณมากสุดหัวใจ มือก่ายหน้าผากนอนไม่หลับบางวันรอนน้ำตาซึมนะ คิดถึงเสียงคุณ คิดถึงคำพูด คิดถึงการอยู่ใกล้ คิดถึงกลิ่นหอมในตัวคุณ ทุกอย่าง เขาเจ็บปวด เขาอยากเดินทางมาหาใจแทบขาดอ่ะ แต่มีเหตุผลมากมายเลยในความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาอ่ะ ไม่สามารถทำทุกอย่างได้ดั่งใจได้ เนี่ย อยู่แบบเจ็บปวดสุดๆ หัวใจของเขาอ่ะ ในขณะที่ห่างไกลกันจากคุณน่ะนะ ไพ่5ถ้วย ผิดหวังพลัดพรากเสียใจ อ๋อเขารู้สึกไม่ต่างจากคุณเลยเนี่ย เขาได้5ถ้วย คุณได้5เหรียญ สภาวะติดขัด สภาวะแบบหัวใจมันเติมไม่เต็มอะ ต่างฝ่ายต่างรอคอยเนี่ย อันนี้ก็50 อันนี้ก็50 รวมกัน 100% พอดี ใจของคุณกับเขาอะนะ แบ่งฝากกันไว้อย่างคนละครึ่งดวง เมื่อไหร่ที่เจอกันเมื่อนั้นแหละ สภาวะแบบนี้มันถึงจะหายไปได้ ในการรอคอยและความห่างไกลเนี่ย เขาอาจจะไม่แสดงหรือพูดอะไรให้คุณรู้สึกมากมายนักนะ ว่าเขาคิดถึง ว่าคุณสำคัญ เพราะเขาเป็นบุคลิกภาพของ The Hermit ก็คือเป็นคนนิ่งเงียบมาดขรึมอะ รู้สึกมากแต่ไม่พูด คิดเยอะมากแต่ไม่บอก เป็นอย่างเงี้ย บางทีคุณก็เลยสับสนลังเลใจไงว่า อ้าว ยังไง คิดถึงกันอยู่ปะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เอ๊ะ หรือว่าแอบไปมีกิ๊ก เอ๊ะ หรือว่าคุยกับคนอื่นหลายเอ๊ะมากอะ แต่สุดท้ายอะ ก็ ไม่มีอะไร คุณก็ยังในความเอ๊ะมากมาย คุณก็รักเขาไง สุดท้ายอ่ะ คุณก็ไม่อยากจะหาคำตอบอะไรหรอก คุณก็เชื่อมั่น คุณก็เลือกที่จะเชื่อมั่นมั่นใจเขาเหมือนเดิม ในความนิ่งเงียบนะ ที่เขามีเนี่ย ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณน่ะ เขารอวันอยู่เสมอเลยนะ 1ถ้วย รอวันที่จะ เดินทางมาหาคุณได้ รอวันที่จะได้เริ่มต้นพบกันใหม่ รอวันที่จะให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนรุดหน้าก้าวไป ความรักจากหัวใจของเขาเนี่ย เหมือนน้ำที่มันหลั่งไหลออกมาจากถ้วยเนี่ย มันล้นหัวใจ มันเต็มหัวใจ คิดถึงคุณทีไรก็ใจฟูนะ คิดถึงคะนึงหา รู้สึกแก่ใจเลยว่าเป็นคู่แท้ที่ดีต่อกัน ความห่างระยะทางเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะแยกจากหรือทำให้หัวใจคุณและเขาเปลี่ยนแปลง ในความห่างไกลนี้นะจ๊ะ เขารู้สึกว่า ไม่มีอะไรอะที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจไปได้ไพ่ใบนี้คือความเป็นเจ้าของซึ่งกันและกัน เขาอยู่ทางโน้นใครถามอะ เป็นยังไงห่างกันเลิกกับแฟนยังโอ้แฟนผมอยู่สบายดีครับอยู่ที่ไทยไปไม่ได้เดี๋ยวประเทศเปิดผมไปหาเลยรักกันดีอ๋อเป็นอย่างนี้ พลังงานว่าแบบมีเจ้าของตลอดนะจ๊ะไม่ได้รู้สึกว่าเลิกลาห่างหายจากคุณนะพลังงานเขารักคุณมั่นคงมากจริงๆเนี่ยแล้วไพ่ใบนี้นะ หากเขาเนี่ยมีโอกาสไม่ต้องกลัวขี่ม้ามาแน่มาหาแน่ คนที่มีค่ายิ่งคือคุณคนที่เขาไม่มีวันที่จะปล่อยไปนะไม่ว่าสถานการณ์ความห่างไกลหรือความห่างเหินมันจะเกิดขึ้นระยะนานแค่ไหนก็ตาม เมื่อมีโอกาสเมื่อมีจังหวะเวลาเขาจะเดินทางไปหาคุณคนที่มีค่าต่อใจนะคนที่เขาคิดถึงได้อยู่ในหัวใจของเขาเสมอ และเมื่อวันที่คุณน่ะพบเจอกันน่ะ คนคนนี้ก็จะเอาใจคุณทุกอย่างเลยนะสเตรนเขาจะยกตำแหน่ง ผู้หญิงที่เป็นเจ้าชีวิตคุณอยากได้อะไรคุณอยากให้พาไปไหนคุณอยากกินอะไรแบบไหนบอกจัดให้ทุกอย่างอยากจะชดเชยเวลาอยากจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขจากที่ตอนที่ห่างเนี่ยไม่ได้ให้ไงให้ไม่เต็มที่อาจจะคุยแค่ทาง ไลน์วิดีโอคอลไม่ได้เจออะนะในอีกความหมายของไพ่ใบนี้อยากจะให้คุณเนี่ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ยนะแสดงความรักต่อกันเต็มที่ไปเลย สุดท้ายเลยพลังงานของเขาเนี่ยชัดเจนมากที่สุด ไพ่ The Sun เนี่ยขึ้นมาติดกับ10ดาบเลย ความเจ็บปวดอย่างมากที่สุดเขาไม่มีวันที่จะปล่อยให้สภาวะการเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เด็ดขาด The Sun คุณนะคือความสุขอันยิ่งใหญ่คือความรักคือหัวใจที่เขารอคอย เมื่อความห่างไกลหรือเหตุผลที่ทำให้ห่างไกลจบสิ้นสุดลงเขาจะมาแน่จะมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้แสงสว่างมันมีค่ายิ่งนะคุณรู้สึกว่าทิศทางความชัดเจนความสัมพันธ์และความสุขอย่างมากมายคุณจะได้รับจากเขา คนคนนี้เขารักคุณมากนะไพ่ The Sun เนี่ยกับไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาในฝั่งของเขาเนี่ย รักมั่นคงจริงจังคิดไปถึงเรื่องการก่อร่างสร้างตัวเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวฝั่งเขานะไพ่ Oracle ได้ไพ่ Retreat ไพ่ใบเนี้ยมันแปลว่าล่าถอย ตอนเนี้ยที่ยังไม่มีโอกาสอ่ะเขาก็นิ่งเงียบไปก่อนอยู่ในมุมของเขาก่อนยังไม่อยากจะพูดเยอะจะดูเป็นผู้ชายบ้าน้ำลายอ่ะพูดไปเดี๋ยวดูพูดพล่อยๆพูดไปแล้วทำไม่ได้เขาก็เลยไม่อยากจะพูด อีกความหมายของไพ่ Retreat มันแปลว่าการแต่งงานนะ Wedding เจอกันเนี่ยหันหน้ามาเมื่อไหร่เนี่ยกลับมาหาเมื่อไหร่เนี่ยมี commitment มีอะไรที่ชัดเจนมีอะไรดีๆให้คุณได้หัวใจฟูแน่นอน คนคนนี้ ในวันที่ห่างไกลกันนะ เขารู้สึกว่าบางทีก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ ว่าคุณอาจจะยังรอคอยเขาหรือเปล่า เขาก็อยากให้ช่วงเวลาที่ห่างไกลกันนะ giving and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันให้มาก รักทางไกลอ่ะมันต้องใช้หัวใจที่แข็งแกร่งจริงๆ เขาอยากให้คุณน่ะนะ ให้อภัยหากเขาทำอะไรให้คุณโกรธหรือไม่พอใจหรือน้อยใจอ่ะโดยที่เขาไม่ได้มีเจตนาตั้งใจเลย เขาไม่เคยมีเจตนาตั้งใจที่ทำให้คุณมีความทุกข์กับสิ่งใดทั้งนั้น ใช้ความห่างไกลนี้เรียนรู้หัวใจซึ่งกันและกัน อย่างน้อยนะ คุณก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ไม่มีเหตุผลใด ไม่มีสิ่งใดแม้กระทั่งระยะทางที่ห่างไกลจะมาพรากจากหรือว่ามาลดความสำคัญในความสัมพันธ์ลงได้ Give your relationship a chance ให้โอกาสเขานะ รอเขานะ วันไหนที่เขามายืนอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยเขาจะกอดคุณแบบเนี้ย หัวใจเขาเนี่ยอยากปกป้องคุณเนี่ย โอบกอดคุณเอาไว้ในอ้อมแขนอ๋อรักคุณเนี่ยจะจ้องคุณจนคุณหลับไปเลย เพราะอะไรล่ะจ๊ะ You deserve love คุณน่ารักอะนะ คุณน่ารักกับเขาเสมอเลยทำไมจะไม่น่ารักล่ะ เนี่ยคุณรอคอยเขาด้วยความหวังอะคุณรอคอยเขาด้วยพลังงานบวก คุณรอคอยเขาด้วยกำลังใจ บางทีก็นอยบ้างอะแต่ควบคุมสภาวะได้ดีอะพลังงานที่ปล่อยออกไปอะเขามีแต่รู้สึกว่าโหคุณน่ารักจัง คุณไม่งองแง คุณไม่งี่เง่า เออต่างคนต่างรอด้วยใจที่มั่นคง การเจอกันครั้งต่อไปนะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะจ๊ะ ฝั่งคุณได้ไพ่ Romantic Feeling ฝั่งเขานะได้ไพ่ฮันนีมูน เนี่ยช่วงเวลาที่สุขหอมหวานมีความสุข สุขสำราญหัวใจอย่างมากที่สุดจะเกิดขึ้นกับคุณ การเดินทางท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัดนะ ไปต่างประเทศไปที่ที่สวยงาม ใช้เวลาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันเนี่ย จูบกอดกันหอมกัน โอ้ยตัวแทบจะไม่ห่างกันเลยนะจ๊ะ สัมผัสไออุ่นกันทุกวินาทีให้มันคุ้มค่ากับความคิดถึงที่รอคอยกันมาแสนนาน เหตุการณ์ที่กำลังจะเจอเนี่ยนะ ถึงแม้ว่า make the effort ต้องใช้ความพยายามสักหน่อยเถิด หัวใจของคุณเนี่ยนะ อดทน รอคอย เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง เพราะว่าคุณทั้งสองคนเนี่ย passion ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ห่างไกลกันสุดขั้วโลกแค่ไหนนะ แรงดึงดูดเนี่ย แรงผลักจะผลักดันหลังกันเข้ามาเนี่ย ให้เขามาอยู่ในท่านี้กับคุณเนี่ย ไกลนักใช่ไหม มานี่ จูบสักทีสองทีนะจ๊ะ เนี่ยมี passion ต่อกันมาก คุณไม่ต้องกลัวใจเขาอะห่างคุณไม่ได้หรอกกระวนกระวายยังไงก็ต้องกลับมาใกล้นะ และสุดท้ายไพ่ใบนี้ Worth waiting for ไพ่บอกคุณว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะจ๊ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นลูกดวงของแม่หมอ รอไปเถิด รอเขาด้วยความมั่นคง รอเขาด้วยพลังงานบวก รอเขาด้วยความเชื่อมั่นแน่ใจ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากการที่เขาจะมาพบเจอเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลย ไพ่อีกใบหนึ่งที่ขึ้นในฝั่งคุณ Children ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คุณกับเขาอาจจะมีลูกติดที่เป็นสื่อเชื่อมกลาง หรือว่าคุณกับเขาอาจจะถามถึงคุยถึงเด็กคนนี้บ่อยๆ หรือในความหมายนะจ๊ะ หากไม่มีลูกติดมาเกี่ยวข้องมาครั้งนี้แหละ เตรียมตัวมีเบบีเลยนะจ๊ะที่รัก เรามาเปิดอู่กันสักคนสองคนแฝดดีไหมออกเป็นอย่างนั้นได้ ความรู้สึกเนี่ยนะ หลังจากที่รอคอยห่างไกลกันมานานแสนนาน จะมีแต่ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นการเริ่มต้นและบทสรุปอย่างที่แม่หมอบอก ความมั่นคงในหัวใจ หากใจไม่เปลี่ยนแปลง หากไม่มีใครเปลี่ยนแปรผัน แล้วความสุขที่เป็นนิจนิรันดร์อย่างมากมาย ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ไพ่สวยไพ่ดีนะ พลังงานแบบดีมากๆ ถึงจะคิดถึงกันจนเหงาหัวใจอ่ะ แต่เป็นพลังงานของความซื่อสัตย์มั่นคง ซื่อตรงต่อกันนะจ๊ะโอเค เขาอยากให้คุณรอเขาไหม อยากค่ะ อยากให้รอมากๆ รอตลอดไปเลย แล้วเขาก็จะไม่ให้คุณรอเก้อด้วยนะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณนะมีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ